หน้าท่านเป็นอะไรเหรอ ท่านหาอะไรอ่ะ จะรื้อจนบ้านพังแล้วไง <sighs> อาเล็ก ไม่พอใจเพราะต่างหูที่ข้าให้ไม่สวยเหรอ งั้นท่านก็เลือกใหม่ ท่านแม่ไปตำบลเลยเอามาฝากข้าอีก ท่านเอาไปเลย
เห็นชัดๆว่าไม่อยากให้ข้าไม่งั้นจะซ่อนทำไมกล่องเนี้ยข้าไม่เคยเห็นเลย
<sighs> อาเล็กเอาอะไรมาพูดเนี่ย นี่มัน ยังไม่ทันจะได้ เอาให้ท่านเลยนี่นะ
เจ้าโกหก ปิ่นนี้ข้าเคยเห็นเจ้าใช้พอข้าถามก็บอกว่าทำหายที่แท้เจ้าก็ซ่อนเอาไว้ฮะ
วันนี้ท่านเป็นอะไรมาอาละวาดใส่ข้าเพราะต่างหูเสงเคร่ง
นี่เป็นเรื่องต่างหูแล้วไง เพื่อเจ้าเพื่อต่างหูเสงเคร่งของเจ้า ถึงขั้น ทำให้พี่สะใภ้สามแท้งจนลูกตาย ว่าฝากไว้ก่อนไม่จบแค่นี้แน่